สวัสดีครับทุกคนครับผม Min Sathaporn นะครับ ตอนนี้ ผมก็อยู่ที่ สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรนะครับ หรือว่าที่รู้จักกันในนามของหมอชิตนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อไปที่หัวลำโพงนะครับ แล้วก็ จะมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าวิธีการเดินทาง จากหมอชิตไปหัวลำโพงด้วยรถเมล์เราจะเดินทางไปยังไงนะครับ ครับแต่ก่อนอื่นเรามาชมบรรยากาศภายในหมอชิตกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด รถทัวร์ขาเข้า ซึ่งก็จะมาจอดกันตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็เดินไปตามทางนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับ ทางไปซื้อตั๋วขาออกนะครับ แล้วก็ทางไป รถเมล์ขสมกนะครับ เราก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครที่จะไป เดินทางต่อด้วยรถเมล์ขสมกนะครับ ก็สามารถ ไปตามป้ายเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะไปที่อาคารผู้โดยสารขาออกก่อนนะครับ ครับจุดสังเกตง่ายๆ เมื่อสักครู่นี้เราจะผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ก็ เลี้ยวซ้ายตรงเซเว่นเดินตรงมานะครับ แล้วก็เราก็จะเจอกับ ศูนย์รับส่งพัสดุของบขส.นะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็นประตูทางออกนะครับ ซึ่งเมื่อถึงด้านหน้าประตูทางออกนะครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปประมาณ 50 เมตร ก็จะเจอกับ ป้ายรถเมล์นะครับ ครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของช่องจำหน่ายตั๋วต่างๆนะครับของรถ ทัวร์สายเหนือนะครับ บริเวณชั้นหนึ่งของอาคารผู้โดยสารนะครับ ส่วนด้านในก็จะมีจอแสดง กำหนดการเดินรถของบขส.นะครับ สายต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้ จำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะครับของบขส.นะครับ ซึ่งก็จะใช้ ร่วมกันกับแอปพลิเคชันบขส. e-ticket นะครับ ก็สามารถ ออกตั๋วตรงนี้ได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน อาคารผู้โดยสาร หมอชิตนะครับ ก็จะมีป้ายบอกไปยังจุดต่างๆนะครับ สะดวกสบายมากนะครับ ครับทุกคนครับสำหรับการเดินทางต่อไปที่หัวลำโพงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละสเต็ปเลยนะครับ ตอนนี้ผมหันหน้า เข้าหา ตัวอาคารสถานีขนส่งผู้โดยสาร หมอชิตนะครับ ขั้นตอนต่อไปหันไปทางขวานะครับ หันไปทางขวาเราจะเจอกับธงชาตินะครับ แล้วก็จะเจอตรงนู้นนะครับ หลังคาเขียวๆตรงนู้นนะครับ นู่นนะครับ ตรงนู้นนะครับ หลังคาเขียวๆตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเดินไปตามถนนนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นประตูทางออกนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายระวังรถด้วยนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวาตรงที่ หลังคาเขียวๆตรงนู้นนะครับ เมื่อมาถึงหลังคาเขียวๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับฝั่งนี้จะเป็นบขส.นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นประตูทางออกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ เดินออกไปประตูด้านนี้เลยนะครับ เมื่อเราเดินออกประตูไปแล้วนะครับถึงถนนถึงฟุตบาทแล้วเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ครับเมื่อออกมาที่ริมถนนแล้วนะครับ ขวามือจะเป็นสะพานลอยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่จะเดินทางต่อไปยัง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับก็สามารถข้ามสะพานลอยไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ขึ้นรถเมล์สาย 49 ไปได้เช่นกันนะครับ ส่วนซ้ายมือตรงนี้จะเป็นป้ายรถเมล์นะครับ เดี๋ยวเราจะมารอรถเมล์กันตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่ก็คือป้ายรถเมล์นะครับ เดี๋ยวเราจะรอรถเมล์สาย 49 นะครับ เพื่อเดินทางต่อไปยังหัวลำโพงนะครับ ครับและตอนนี้รถเมล์สาย 49 ก็มาถึงแล้วนะครับ และนี่คือบรรยากาศภายในรถนะครับเป็นรถปรับอากาศนะครับ ที่นั่งก็สะดวกสบายนะครับ ครับและเมื่อรถเมล์ออกจาก ขนส่งหมอชิตมาได้สักครู่หนึ่งนะครับก็จะมาถึง สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับสถานีจตุจักรนั่นเองนะครับซึ่ง ท่านสามารถลงที่ป้ายนี้นะครับเพื่อไปต่อยัง รถไฟฟ้าสายสีแดงได้นะครับ ทุกคนครับเราเจอหัวจักร QSY นะครับอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ครับก็สำหรับรถเมล์สาย 49 นี้ก็จะผ่านนะครับคร่าวๆก็จะมีอย่างเช่น บางโพนะครับเกียรติกาย เทเวศนะครับหรือว่าวิสุทธิกษัตริย์นะครับปลายทางยัง สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นไชน่าทาวน์นะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะผ่านคลองผดุงกรุงเกษมนะครับแล้วก็จะถึง สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับหรือว่าสถานีรถไฟกรุงเทพ ปลายทางของเรานั่นเองนะครับ ครับและในตอนนี้รถเมล์นะครับสาย 49 ก็มาส่งเราถึงที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงแล้วนะครับ จากหมอชิตนะครับมาหัวลำโพงนะครับค่ารถเมล์ไม่เกิน 30 บาทนะครับ ครับและนี่ก็คือ รถเมล์สายต่างๆนะครับ ที่จะจอดรับส่งผู้โดยสารที่ ป้ายสถานีรถไฟหัวลำโพงครับ ครับทุกคนครับและตอนนี้ผมก็เดินทางด้วยรถเมล์ขสมกนะครับ สาย 49 จากหมอชิตนะครับ มาถึงที่สถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะไปชมบรรยากาศ ด้านในกันนะครับ ว่าบรรยากาศวันนี้จะมีความแตกต่างจากเมื่อก่อน ตอนที่ สถานีกรุงเทพยังเป็นสถานีหลัก ของการ เดินทางด้วยรถไฟของไทย จะแตกต่างไปอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับทุกคนครับและนี่ก็คือบรรยากาศภายในโถงพักคอยผู้โดยสารนะครับ ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ ภายหลังจาก การย้ายรถไฟทางไกลไปใช้บริการที่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ในวันนี้ก็คงเหลือเพียงรถไฟชานเมืองรถไฟท้องถิ่นแล้วก็ รถไฟท่องเที่ยวนะครับ ที่จะยังคงให้บริการที่สถานีรถไฟหัวลำโพงแห่งนี้นะครับ บรรยากาศก็ผู้โดยสาร ค่อนข้างบางตาลงไปมากนะครับ แต่ก็ยังมีผู้โดยสารมาใช้บริการอยู่พอสมควรครับ ครับและตอนนี้ขบวนรถไฟ ดีเซลราง ธรรมดานะครับกรุงเทพหัวหินนะครับ ก็ กำลังออกจากสถานี รถไฟหัวลำโพงนะครับ
โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาหัวหีบ 201 กรุงเทพปลายทางพิษณุโลกที่กำหนดเวลา 9:30 น.มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรุณานำสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่ 8
ครับบรรยากาศหัวลำโพงวันนี้นะครับ ถึงแม้ว่า ผู้โดยสารอาจจะบางตาไปบ้างนะครับ เนื่องจากว่า อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า วันนี้หัวลำโพงคงเหลือแค่รถชานเมืองรถท้องถิ่นและรถท่องเที่ยวนะครับที่ ให้บริการอยู่ที่หัวลำโพงอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ที่ผมอยู่ด้านนี้ก็จะเป็นรถกรุงเทพ พิษณุโลกนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นกรุงเทพฉะเชิงเทรานะครับ นี่นะครับ ครับตอนนี้เวลาประมาณ 9:22 น.นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บบรรยากาศที่หัวลำโพงสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเดินทางต่อไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็วันนี้ มาวันเดียวครับเที่ยว3สถานีนะครับ ก็มีสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิตนะครับ สถานีรถไฟหัวลำโพงและก็สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันเดียวเที่ยว3สถานีนะครับ ครับและนี่ก็คือ โบกี้โดยสารนะครับซึ่งเป็น โบกี้บจพป.นะครับหรือว่าโบกี้จัด เฉพาะนะครับปรับอากาศนะครับ ก็พ่วงอยู่กับ โบกี้ JRS นะครับ วันนี้จอดอยู่ที่ชานชาลาที่3นะครับ คาดว่าน่าจะเตรียมทำขบวน อะไรสักอย่างนะครับ ก็บจพป.ก็ถือว่าเป็นอีก เป็นขบวนรถในชุดของเกียรติยศรถไฟไทยนะครับ ครับและนี่ก็คือรถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่2นะครับ ซึ่งเป็นรถ JRS นะครับซึ่ง เราก็จะเห็นกันบ่อยๆนะครับในขบวน ท่องเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ หรือว่าจะเป็นขบวนพิเศษช่วยปีใหม่ที่ผ่านมานะครับซึ่งผมได้ทำคลิปไว้นะครับ เมื่อช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาก็ใช้ JRS ในรถไฟสายเหนือขบวนที่5และขบวนที่6นะครับ ครับและนี่ก็คือรถบจพป.นะครับมีอยู่5โบกี้นะครับ ที่ เตรียมทำขบวนไว้นะครับสำหรับโบกี้นี้นะครับหรือว่าคันนี้นะครับ ก็จะเป็นบจพป. 341นะครับ ซึ่งด้านในมองเข้าไปมีไมค์ด้วยนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นรถ ห้องประชุมนะครับ แล้วก็ถัดไปอีก3โบกี้ก็เป็นบจพป.ทั้งหมดนะครับซึ่งก็จะ แตกต่างกันไปนะครับสำหรับแต่ละคันนะครับ ครับทุกคนครับเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้ไป เดินชมบรรยากาศโดยรอบนะครับของ สถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงนะครับก็รู้สึกว่า ความคึกคักหลายๆอย่างนะครับอาจจะลดลงไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับ เงียบเหงาเสียทีเดียวนะครับก็ยังพอมีผู้ใช้บริการพอสมควรนะครับกับขบวนรถ ทั้ง ขบวนรถธรรมดาขบวนรถ ชานเมืองนะครับ รถท่องเที่ยว ก็วันนี้ก็ดีใจนะครับรู้สึกดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมา เยี่ยมเยือนสถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ ย้ายขบวนรถไฟทางไกลทั้งสายเหนือสายใต้และสายอีสานไปให้บริการที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็เดี๋ยว เราจะเดินทางต่อไปที่ สถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ครับทุกคนครับนี่ก็คือกำหนดเวลาตารางเดินรถนะครับ shuttle bus นะครับ จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงหัวลำโพงนะครับไปกลับนะครับ วันนี้เที่ยวออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับมาหัวลำโพงนะครับ และนี่ก็คือจาก หัวลำโพงนะครับไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตารางก็ตามเวลานี้เลยนะครับและนี่ก็จะเป็นตาราง เดินรถเฉพาะกิจนะครับกรุงเทพอภิวัฒน์และ เดินทางไปกลับนะครับระหว่างสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์และสถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงนะครับ ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของรถเส้นทางธรรมดานะครับซึ่ง เขาจะมีให้บริการทั้งรถที่ เป็นเส้นทางธรรมดาแล้วก็เส้นทางที่ขึ้นทางด่วนนะครับ นี่นะครับกำหนด เวลานะครับตามนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของรถเส้นทางธรรมดานะครับ shuttle bus นะครับ ครับและนี่ก็คือรถ shuttle bus นะครับที่จะ เดินทางจากหัวลำโพงนะครับไป สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ซึ่งฝั่งนี้จะเป็นรถที่ไปทางด่วนนะครับ นี่นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นรถที่ไปเส้นทางธรรมดาหรือว่าเส้นทางปกตินะครับ ซึ่งก็จะผ่านสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สถานีรถไฟสามเสน สถานีรถไฟรามาธิบดี สถานีรถไฟยมราช และสถานี รถไฟกรุงเทพครับ ครับและนี่ก็คือบรรยากาศบนรถนะครับ ก็เป็นรถปอ ที่เราเห็นกัน ทั่วไปนะครับ ครับขณะนี้รถ shuttle bus นะครับ ก็ได้ออกจากสถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วนะครับ ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ แยกนพวงศ์นะครับ ครับและตอนนี้รถ shuttle bus ก็มาถึงสถานีสามเสนแล้วนะครับ ครับนี่ก็คือสถานีสามเสนครับ ครับทุกคนครับและตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับ โดยรถ shuttle bus นะครับ มาจอดให้ ผู้โดยสารลงข้างหลังผมนะครับ ตรงบริเวณด้านหลังผมตรงนี้นะครับ ซึ่ง รถ shuttle bus จากหัวลำโพงได้มาจอดให้ผู้โดยสารลงนะครับ ครับและนี่ก็คือเส้นทางเดินรถของรถเมล์สาย 49 นะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับที่ผม ขึ้นมาจาก หมอชิตนะครับ เพื่อมาหัวลำโพงนะครับ แล้วก็สาย 49 นี่เองนะครับ ก็ มาถึงที่สถานีกลางบางซื่อได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับรถสาย 49 นี่ก็จะเชื่อมโยงทั้ง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สถานีรถไฟหัวลำโพง แล้วก็ สถานี ขนส่งผู้โดยสารหมอชิตด้วยนะครับ ครับส่วนจุดบริการตรงนี้ก็คือป้ายรถเมล์นะครับ ที่จะ ให้บริการนะครับ รถเมล์ในสายต่างๆ รวมทั้งรถ shuttle bus หัวลำโพงด้วยนะครับ ครับสำหรับฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นสถานีชุมทางบางซื่อเดิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ครับและรถที่จอดอยู่นี้นะครับที่เขียนว่ารถเฉพาะกิจนี้ก็คือ รถ shuttle bus ที่รับส่งผู้โดยสารจาก
โปรดทราบขณะขึ้นขบวนรถทุกครั้ง
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับไปสถานีหัวลำโพงนะครับ
ผู้โดยสารสำคัญทำเข้าห้องน้ำ ปฏิบัติภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อย
ก็จะให้บริการฟรีนะครับ
เนื่องจากบนชานชาลาไม่มีห้องน้ำให้บริ
ครับทุกคนครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการเดินทางทริปเดียวเที่ยวทั้ง3สถานีเลยนะครับ ก็คือสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิตนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ขึ้นรถเมล์นะครับสาย 49 มาที่สถานีรถไฟหัวลำโพง นะครับ แล้วก็ต่อรถ shuttle bus จากสถานีหัวลำโพงมาที่สถานีกลางบางซื่อแห่งนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่า ครบถ้วนนะครับสำหรับ ระบบ ขนส่งมวลชนของประเทศไทยนะครับ ซึ่งที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แห่งนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของการให้บริการ ระบบขนส่งทางรางของประเทศไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์และกดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ